สวัสดีพี่น้อง มาจ่มไปร้องไปกับแมว มาจ่มไปร้องไปกับอีฟพีระดาปูห้าชาแนลมาจ่มไปร้องไปกับแมวอีฟพีระดาชาแนลเบิ่งมื้อนี้มันสิตบกล้องข่อยบ่เด้อพี่น้อง อืมเรียนได้พี่น้องเรียนได้ แต่ว่าอย่าตบกล้องข้าพเจ้าเด้อพี่น้องเด้อมาฟังข่อยสิร้องเพลงนะจ๊ะว่าซั่นนะจ๊ะพ่วงสินะจ๊ะ ฟังเด้อพี่น้องเอาเจ้าเบิ่งแมวข่อยไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังดีจักแนวจ้าสิทนไปเพื่ออิหยัง วันวันๆเธอหาแต่แนวให้ฉันสร้างจับสิทนเหตุหยังอยากมีชีวิตใหม่ เธอบอกเธอขอเวลา ปรับปรุงทำความเข้าใจ เธอแก้ตัวมันไปวันวันๆบอกแก้ไข ฉันก็เลยสิไปหนีไกลจากเธอ หลายปีที่อยู่กับเธอ บอกเคยเจอเรื่องดีสักอย่าง ดีแน่แต่เว้าบ่เคยเจอดีอิหยัง ดีแน่แต่เว้าเพื่อให้ความหวังไปวันวัน เลิกกันเถาะขอจบจากกัน สิฝากความฝันกับคนฮักใหม่ แต่เธอยังมาขอโอกาสใจ บอกทนอีกที นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว เออทนอีกทีก็ไม่ไหวโอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไรคืนมา ก็ทนมาหลายปี บอกกันสักที จบกันสักทีดีกว่า ไม่อยากจะเสียเวลา จบกันนะจ๊ะ คน ดี หลายปีที่อยู่กับเธอ ก็เบิดหลายปีที่อยู่กับเธอบ่เคยเจอเรื่องดีสักอย่าง ดีแน่แต่เว้าเพื่อให้ความหวังไปวันวัน เลิกกันเถาะขอจบจากกัน สิฝากความฝันกับคนฮักใหม่ แต่เธอยังมาขอโอกาสใจ บอกทนอีกทีนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว โอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไรคืนมา ก็ทนมาหลายปี จบกันสักที ดีกว่า ไม่อยากจะเสียเวลา จบกันนะจ๊ะ คนดี เป็นจั่งใดแมวข่อยตบกล้องเป็นไดเห็นหลังคาเรือนข่อยบ่ <laughs> อุ้ยเป็นไดแมวข่อยเป็นไดแมวข่อย หลายปีที่อยู่กับเธอบ่เคยเจอเรื่องดีสักอย่าง ว้าว ไปพี่น้องจบกัน